สวัสดีครับ พี่เคเลนเองนะครับ จากช่อง Makeup together ครับ ตอนนี้ก็ตั้งชื่อช่วงมาใหม่นะฮะ ชื่อว่าช่างแต่งหน้าพาไปมูนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันว่างของพี่คเลนนะฮะ แล้วก็ หลายๆคนก็ว่างกันในช่วงนี้นะครับ ก็ มีช่างผมนะฮะ คือป้าน้องเขาก็ว่างนะครับ แล้วก็มีน้องเนยที่เป็นสไตลิสต์เนี่ย แกก็ว่างด้วยเหมือนกันนะฮะ ฉะนั้นเราก็เลยรวมตัวกันนะฮะ ไปไหว้พระกันนะฮะ ไปมูเตลูนะฮะ ว่าง่ายๆ ก็เดี๋ยวจะไปวัดนั้นวัดนี้อะไรอย่างงี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันก็แล้วกันนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องขับรถไปรับป้าน้องแล้วก็รับน้องเนยที่คอนโดพี่น้องก่อนนะครับ ก็พูดตรงๆนะตอนนี้คือสายมากแล้วว่า เลทพอสมควรเลยอะ น้องเนยหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฮาเลน
เชิญค่ะจารย์
นายบอกไปแวะซื้อกาแฟกินกาแฟหึ่มเลย
นี่ไง
ก็นี่ไง
ไม่กาแฟอันเนี้ยตั้งแต่เมื่อวาน
อืมเหรอ
ใช่แล้วมันไม่ได้เอาลงไปกินไงตั้งแต่ทำงานอ้อมอะค่ะ
อ๋อ โอ้โห
แล้วก็ไม่ได้ลงไปกินแล้วมันก็ยังอยู่ก็เอามากินได้เลยเช้านี้
ก็เดี๋ยวเราค่อยไปแวะซื้อกลางทางก็ได้ทางผ่าน
ได้เลยน้องสาว
จะออกศรีนครินทร์ไหมเหรอไปทางนี้เหรอ อ๋อเปลี่ยนทิศใช่ไหม
ขออนุญาตเปลี่ยนใจได้ไหมฮะ
อ่าฮะ
ไม่ได้ค่ะ
อุ้ยตายละ ครับสำหรับที่แรกนะฮะก็คือพี่เลนก็จะพาทุกๆคนนะครับไปที่วิหารเสด็จพ่อพระศิวะนะครับสำหรับวิหารเสด็จพ่อพระศิวะนี่นะฮะอยู่ในซอยคูบอน27ครับ ก็ประมาณรามอินทรา71กม8อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นศาสนสถานนะครับ ขององค์เทพฮินดูนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับก็คือพระศิวะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเทพขององค์พระตรีมูรตินะครับแล้วก็ เป็นเทพแห่งการทำลายล้างนะครับซึ่งการทำลายล้างในที่นี้เนี่ยก็คือ เป็นการทำลายล้างสิ่งชั่วร้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าองค์พระศิวะเนี่ยถือเป็นพ่อขององค์พระพิฆเนศอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะไปชมกันนะครับอันนี้ก็เข้ามาใน วิหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งไม่ค่อยมีคนเลยครับเงียบสงบนะฮะเย็นสบายเพราะว่าอากาศเริ่มแบบมีความหนาวๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ฝนตกนะครับอากาศเย็นๆฮะสบายๆครับวันนี้เดินแบบ ชิลที่สุดอะ ครับตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นบันไดนะครับก็จะพาทุกๆคนนะครับไปชม เสด็จพ่อพระศิวะองค์ใหญ่นะครับซึ่งเป็นองค์ที่ใหญ่มากเลยนะฮะแล้วก็เป็นสีทองทั้งองค์เลยนะครับ ก็เนี่ยกำลังเดินขึ้นบันไดไปนะครับ นี่นะฮะ ใกล้ถึงแล้วครับ ก่อนที่เราจะไหว้เทพต่างๆในศาสนาฮินดูเนี่ยนะครับเราต้องไหว้พระพิฆเนศก่อนนะครับเป็นอันดับแรกแล้วก็ตามด้วย เทพที่เราต้องการจะไหว้ต่อๆไปนะครับอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่ากวนเกษียรสมุทรนะครับ ครับก็เดินมาเรื่อยๆนะครับลงมาจากองค์พ่อพระศิวะนะครับแล้วก็เดินด้านขวามือนะครับเราก็จะเจอกับ ในส่วนของรูปภาพขององค์มหาเทพต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวขององค์พระแม่ลักษมีนะครับ ก็จะมี หลายๆพระองค์นะครับ วางให้เราได้ไหว้กราบไหว้บูชานะครับ มีพระศิวะแล้วก็มี ภรรยาของพระศิวะก็คือพระแม่อุมาด้วยนะครับ ครับแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นแท่นบูชาองค์ศิวลึงนะครับก็เดินบันไดขึ้นมาเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นครอบครัวของ องค์พ่อพระศิวะนะครับ ก็ประกอบไปด้วยพ่อพระศิวะพระแม่อุมานะครับแล้วก็พระขันธกุมารแล้วก็เป็นพระพิฆเนศนะครับ ก็คือพี่เรนก็ไม่ทราบวิธีในการ รดน้ำขอพร องค์ศิวลึงเนี่ยนะครับพี่เรนไม่รู้วิธีนะฮะก็เลยแบบได้แค่แบบยกมือไหว้แล้วก็พาทุกคนเดินชมรอบๆนะครับ แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็น สิ่งที่ปลูกสร้าง ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับก็จะมี ช้างหันหน้าชนกันนะครับแล้วก็เราสามารถเดินขึ้นบันไดเข้าไปในตัวของช้างนะครับ ก็จะมีองค์ศิวลึงอยู่ภายใต้ช้างอันนั้นนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะฮะใครที่พอจะทราบนะฮะก็รบกวนฝาก คอมเมนต์มาให้อ่านหน่อยนะฮะว่าคืออะไรนะครับ แล้วเราก็เดินขึ้นบันไดขึ้นมานะครับ ตรงอาคารฝั่งตรงข้ามกับสถาปัตยกรรมเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่มีช้างหันหน้าชนกันนะฮะแล้วก็เดินขึ้นมาก็จะเห็นองค์พระศิวะนะครับประทับอยู่บนวัวนะครับ ข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับ และส่วนนี้ก็เป็นส่วนของ ข้างใต้ฐานขององค์พ่อพระศิวะองค์ใหญ่นะครับแล้วก็เดินเข้ามาก็จะเห็นเป็นจุด บูชาองค์พระต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปของศาสนาพุทธนะครับ น่าจะพระพุทธชินราชนะครับ อันนี้เป็น องค์พระแม่กาลีนะครับ ก็จะมี หลายๆมีเทวรูปหลายๆพระองค์นะครับ อยู่ด้วยกันอยู่รวมๆกันนะครับ ส่วนอันนี้น้องเนยสไตลิสต์นะฮะเขาก็มากระซิบที่หูของหนูมูสิกะนะครับซึ่งเป็นการขอพรพระพิฆเนศแบบหนึ่งนะครับ อะไรครับอาจารย์ ครับแล้วตรงที่เราจอดรถนะฮะก็จะมี รูปขององค์พระโพธิสัตว์นะครับ ตั้งอยู่นะครับองค์ใหญ่ทีเดียวนะฮะ
พร้อมไปทานข้าวกันยังคะ
พร้อมค่ะ
ครับกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับก่อนที่จะไปวัดต่างๆนะครับแล้วก็มาทานข้าวกันก่อนนะฮะก็มาทานกันที่ร้านม่านเมืองนะครับ อยู่แถวอยู่ในหมู่บ้านสัมมกรนะครับเป็นร้านอาหารเหนือนะฮะ
วันนี้เรามียำคั่วถั่วแปบเลยนะคะ และแกงกระด้าง
เป็น
แกงกระด้าง
แกงกระด้างกินเป็นกันไหมฮะ
แกงกระด้าง
เป็นยังไงอ่ะ
เห็ดกระด้างไงเห็ดแกง
แกงกระด้าง จะทำในช่วงนี้ที่เข้าหน้าหนาว
เห็ดกระ
ไก่สิเนาะ
ไก่ไหม
ไก่ใช่ปะ
เออแค่ไก่ค่ะ
แกงแคไก่บ้านค่ะ
สั่งกันไปกี่อย่างเนี่ย
กี่อย่างแล้วป้า
800 อย่าง
<laughs>
นับไปนับมาอุ้ยพอดีนิ้วหมด
นี่หมด
แต่ว่าเกิน10ใช่ไหมคะ
หิวเหรอหิว ตอนแรกเนี่ยกะว่าแบบสั่งแกงกระด้างมาแล้วไม่สั่งแกงแคแล้ว ตักใส่ถ้วยให้ไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ตำขนุนไม่ใช่ตำอันนี้ตำอะไรนะตำมะเขือ
อืม
อันนี้ยำถั่วแปบ
มันจะแบบเป็นไง มันโกชิมันโกชิ
อืมเหมือนแหนมอ่ะ
เราไม่ได้สั่งแหนมย่างใช่ไหม
ไม่เหรอ
อืมอร่อย
เอามา
อืมดี ขอลองแบบ สีนี้ดูนะ
อืม
น่าจะเป็นแบบมีความพริก
ฟักทองป่ะ
อืม อืมอืมอันนี้ดีเพราะว่ามันมีความพริก
พริกใช่ไหม
คือเผ็ดกว่าอันนั้นใช่ไหมคะ
อืม นิดนึงใช่
อืมเจ้า แกงแคลำ สีฟ้า
ตายแล้ว นัวมากอ่ะ
เนาะมันปูดีเนาะ
อืม
เคี้ยวผักเคี้ยว
อันนี้เป็น ตำขนุนนะฮะ อ๋อ
ตำขนุนที่นี่เขาละเอียดดีเนาะ
ดีมาก
ทำให้เราก็ปีนะเนี่ย
ไงกันบ้างคะสมาชิกเรา
จุก
อิ่มมากเลยค่ะ
จุกแน่นมาก
อิ่มไหม จุกเลยเหรอพี่น้อง
จุกมาก
ก็แค่10 อย่างเอง
10อย่าง
สิบกว่าไหมฮะ
10 กว่าค่ะ
10 กว่าอย่าง
โอ้กินกันเขาไปได้แต่ว่าที่นี่เขาจะจานแบบเล็กๆนะฮะพอชั่นแบบไม่ได้ใหญ่มากเงี้ยทำให้เรากินได้หลายๆอย่างนะคือดีดีมากเลยแล้วก็ อาหารรสชาติจัดจ้านเนาะโอเคเดี๋ยวหลังมาใหม่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเวลาเหลือก่อนที่เราจะไปวัด วิษณุนะฮะเพราะเขาจะเปิดอีกทีบ่ายโมงเอ้ยขอโทษบ่ายสาม ฮะตอนนี้เรามีเวลานิดหน่อยเราจะไปอีกวัดหนึ่งจะไป ทำบุญถวายสังฆทานกันนะฮะโอเคสมาชิกพร้อมยังคะ
เอามาค่ะ
โซเชียลกันสุด
พร้อมหลับค่ะ
เออพร้อมหลับโอเคไปเจอกันที่วัดครับสวัสดีครับเอาสวัสดีทำไม
เออ
ครับเราก็มาทำบุญถวายสังฆทานกันนะครับ ที่วัดบางเพ็งใต้นะครับสำหรับวัดบางเพ็งใต้เนี่ยนะฮะก็อยู่ตรง ซอยรามคำแหง 187 นะครับ เขตน่าจะมีนบุรีแล้วล่ะนะครับ ก็ ที่เนี่ยก็จะมี เขาเรียกตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ แล้วก็เราสามารถเดินข้ามสะพานไปฝั่งตรงข้ามนะฮะเราก็จะมี เป็นวัดที่ชื่อว่าวัดบำเพ็ญเหนือนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทั้งสองวัดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เดินให้ท่านผู้ชมได้ชมรอบๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถวายสังฆทานแล้วเราก็จะข้ามไปวัดบำเพ็ญเหนือกันครับ
เราจะได้เข้ามาในพระอุโบสถไง นะ ไม่อยากเป็นแบบ ใช่ฝั่งนู้นเป็น แต่ต้องมีเสาร์อาทิตย์น้องเนย โอ้โหสนั่น ใช่ คนสนั่นเลย ข้ามไป วัดบางเพ็งเหนือไหม นี่ไงข้ามสะพานตรงเนี้ย ใช่ พี่น้องเสื้อสีเดียวกับ พื้นเลยนะ
อุ้ยตายแล้ว
บันได เป๊ะมากอ่ะ
คนสวย
อืมคนสวยด้วยว่ะ
เขาเรียกว่าคนพร้อมจ้ะ เรียกคนพร้อม
<laughs>
ครับก็มาถึงที่วัดบำเพ็ญเหนือนะครับก็คือข้าม สะพานมาจากวัดบางเพ็งใต้นะครับก็เดินเข้ามานะฮะ ก็จะ เป็นวัดที่ ใกล้กันเลยกับวัดบางเพ็งใต้นะครับแค่มีคลองกั้นคลองแสนแสบกั้นเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวจะพาทุกๆคนนะครับไปชมบรรยากาศรอบๆนะฮะคือวัดบำเพ็ญเหนือนะเป็นวัดที่พื้นที่คือกว้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับก็มาถึงของโปรดป้าน้องแกนะฮะคือลอตเตอรี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นขนมโตเกียวซึ่งแบบ ยาวมากอะนะฮะแต่ว่า ทานไม่ได้ฮะอิ่มซะก่อนนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ
อ๋อต้องการห้องน้ำใช่ไหมครับ พี่ว่าเคยเข้ามา
เสร็จแล้วนะครับจากวัดบำเพ็ญเหนือนะครับเราก็จะไปเอารถนะครับที่ลานจอดรถขอโทษอาคารจอดรถตรงวัดบางเพ็งใต้นะครับ
ป้าไหวไหมฮะ
ไปค่ะ
อ่ะเดินทางต่ออีกหนึ่งที่นะฮะ
ค่ะ
ไป
อร่อยเลย รับสมัครนักนอน
เออนักนอนอะไรเนี่ย
คืออะไรนักนอนคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะฉันจะสมัครเนี่ย
ตาวามันบอกมันไปสมัครแล้วมันชวนเนย
เหรอ
เออ
เป็นยังไงวะ
อะไรก็ไม่รู้นักนอนแบบอะไรก็ไม่รู้
35,000 ตอน นักนอนคืออะไรอ่ะ
เออ
นอนอย่างเดียวงี้หรอ
ใช่เหมือนแบบ เนยก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะอยากรู้รายละเอียดว่าแบบนอนเนี่ย
ไงถามพี่เขาเนี่ย เขาเปิดให้อะไรไม่ปิดหรอก
เปิดแต่ว่าเปิดให้เข้าตอน
ดู
3 โมง
บ่ายสามอย่างเงี้ยพี่อ้อ
โอ้ ยนี่ไง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เหมือนเขาจะให้เราถามอะไรสักอย่างกันเลย
ไม่ถามสิจะจอดรถ
คุณมาถึงแล้ว
เข้าได้ไหมเนี่ย โอ้แคบเหลือเกิน
หาเรื่อง
ครับเราก็ขับรถมาถึงที่วัดวิษณุนะครับสำหรับวัดวิษณุเนี่ยก็มีอายุก็ ประมาณ100 ปีแล้วนะครับก็อยู่ในซอยวัดปกนะฮะ อยู่เขตยานนาวานะครับ ก็เป็นวัดที่ประดิษฐานองค์เทวรูปนะครับโดยเฉพาะองค์พระวิษณุนะครับ
มีลิฟต์เหรอ เออใช่มีลิฟต์ด้วย
มีเทพฮินดูเนี่ยหลายๆองค์เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นช่วงพักอยู่นะฮะคือเขาจะพักช่วง
เขายังปิดอยู่เลยอ่ะ
เที่ยงจนถึง บ่าย 3 โมงนะครับหลังจากนั้นก็ถึงจะเปิดให้เข้าชมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเข้าไปไหว้พระได้นะครับอันนี้เราก็ไปไหว้พระพิฆเนศก่อนนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเราก็เดินไปไหว้พระแม่ลักษมีขอโทษพระแม่อุมาด้านขวามือนะครับ ครับภายในวัดก็จะมี ร้านโชห่วยเล็กๆนะครับก็เข้ามาเดินเข้ามานะฮะเราก็จะเห็น อุปกรณ์ที่สำหรับ ใช้ในการไหว้องค์มหาเทพนะฮะไม่ว่าจะเป็นนมเป็นขนมนะครับ แล้วก็จะมีของที่มาจากอินเดียนะครับของไทยก็มีครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น องค์เทวรูปต่างๆนะครับแล้วก็มีกำยานนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับใช้ในการไหว้ฮะ แล้วตอนนี้เราก็มานั่งรอกันนะครับให้ถึงบ่าย 3 โมงเพื่อที่จะเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
A few moments later.
เป็นยังไงบ้างคะผู้ร่วมทริปของเราในวันนี
โอ้อิ่มเอมเปรมปรีมาก
้
ดีงามค่ะ
ค่ะ
อิ่มบุญเลยใช่ไหม
อิ่ม อิ่มใจอิ่มท้อง
อืม เออ
<laughs> เดี๋ยวคราวหน้าทริปหน้าอย่าลืมนะคะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวกำหนดก่อนจะไปไหนนะฮะ ฝากติดตามด้วยนะ
เย่
ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง Ring My Bell ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะฮะว่าจะไปไหนนะ
ขับต่อไปบนทางพิเศษสุริยะอีก 6 กิโลเมตร
รับรองว่าไม่ซ้ำเดิมไปเรื่อยๆ งานไม่มีแล้วก็มูเตลูนะจำไว้ <laughs> เกิดเป็นช่างเกิดเป็นคนทำโฆษณานะ โอเค ถือว่าไม่ใช่ห้องตัวเองนี้หรอ
ไอ้พวกนี้มันป่วยป่ะ
เออ เนยเข้าใจนะว่าไม่ใช่ห้องตัวเองแต่ว่าตัวเองก็อยู่อ่ะ
มันเป็นโรคชนิดหนึ่งอ่ะ
อยู่ได้ไง
มันจะมีคนที่เป็นโรคสะสมขยะนะ
เออเป็นโรคสะสมขยะใช่ไหม
อ่ะ
แต่ว่าอีกประเภทหนึงคือขี้เกียจทำอ่ะ
โอ้แต่นี้แบบไม่มีที่โดนอะเขาเลยเมื่อเช้าก็มี กันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แกง6 ลิตร